เที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัย คลิปนี้ชวนมาทำความรู้จักกับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นงานประเพณีที่รวมความผูกพันของชุมชนท้องถิ่น โดยเริ่มตั้งแต่ที่ชาวบ้านร่วมบริจาคเทียนเอามาหลอมหล่อเป็นเทียนเล่มเดียวกัน เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะ การสรรหาภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่มีฝีมือทางช่าง มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการทำลวดลายไทย การแกะสลักลวดลายบนต้นเทียน การทำเทียนให้เป็นลายต่างๆ และนำไปติดบนต้นเทียน ประเภทแกะสลักและติดพิมพ์ และเทียนโบราณ ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของช่างในท้องถิ่น ส่วนการจัดขบวนแห่ก็ใช้ของพื้นเมือง เช่นเครื่องแต่งกายของขบวนฟ้อน จะเป็นผ้าพื้นเมืองเป็นหลัก และศิลปะร่วมสมัยไม่ซ้ำในแต่ละปี แสดงถึงวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านที่งดงาม ประกอบกับดนตรีพื้นบ้าน ผสมเข้ากับการขับร้องที่สนุกสนานเร้าใจ ทำให้งานประเพณีนี้ยิ่งใหญ่ ประชาชนต่างเฝ้ารอคอยในแต่ละปี ซึ่งงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีการนำเสนอผ่านสื่อ หรือผลงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อโน้มน้าวใจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด หรือพฤติกรรมความชอบ ให้หันมาสนใจสิ่งเหล่านี้กันมากขึ้น